ที่บ้านเราครับคุณผู้ชมครับวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะครับใครที่วางแผนที่จะไปท่องเที่ยวนะครับเดี๋ยวผมแนะนำไปสัมผัสอากาศเย็นๆได้นะครับแถวๆจังหวัดนครราชสีมาก็มีอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจมาฝากกันนะครับที่บ้านหนองสโหนตำบลด่านเกวียนอำเภอโชคชัยนะครับตอนนี้ค่อนข้างที่จะคึกคักขึ้นมาเป็นอย่างมากเลยเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวแวะไปเลือกซื้อเครื่องปั้นดินเผานะครับที่ทำจากดินลุ่มลำน้ำมูลนะฮะให้ได้เลือกซื้อในราคาถูกขณะเดียวกันทางช่างปั้นนะครับก็ได้มีการคิดคนคิดค้นรูปแบบสินค้านะครับให้มีสีสันสวยงามเป็นที่ดึงดูดใจผู้ที่มาเยือนแล้วก็ให้เลือกซื้อด้วยสอบถามพ่อค้าแม่ค้าในตำบลด่านเกวียนนะฮะก็ทราบว่าสินค้าที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเนี่ยก็คือตัวอักษรเวลคัมนะฮะคนก็นิยมซื้อไปแขวนหน้าบ้านนะฮะ
ชอบแกะ
หรือว่าร้านอาหารก็ไปแขวนที่หน้าร้านอาหารนะฮะแล้วก็ตัวการ์ตูนต้อนรับอาเซียนด้วยส่วนทางด้านของตำบลหนองสโหนนะครับก็มีการผลิตสินค้าต้อนรับหน้าหนาวเช่นกันแต่ว่าที่ได้รับความนิยมมากสุดเนี่ยก็อย่างที่พี่โอชอบนั่นแหละนะฮะมีพวกตัวการ์ตูนอะ
ค่ะ
แกะวัวกังหันลมอันนี้ก็ขายดีนะครับก็ตอนนี้มีเงินสะพัดในพื้นที่วันละหลายล้านบาทเลยนะฮะใครที่มีโอกาสผ่านไปผ่านมาที่ด่านเกวียนนะครับก็อย่าลืมแวะไปชมไปเลือกซื้อสินค้า handmade ได้ประเภทเครื่องปั้นดินเผาที่นั่นเขามีชื่ออยู่แล้วนะครับที่ด่านเกวียนรับรองไม่ผิดหวังนะฮะเป็นดินจากลุ่มลำน้ำมูลนี่
อืม ไม่ธรรมดา น่ารักมาก
เฉพาะตัวมาก
แกะเขายิ้มแบบเห็นฟันหมดเลยนะสามสิบสองซี่เลย
อืม
น่ารักสุดๆนะคะะเราจะไปต่อกันที่สถานศึกษาแห่งหนึ่งนะคะ
ครับ